สวัสดีครับผมพ่อครัวบ้านๆby joครับ วันนี้นะฮะในสถานการณ์โควิดนะครับที่ พัทยาบ้านผมเนี่ยฮะกำลัง ประสบปัญหาพบเจออยู่ก็คือ คนตกงานไม่มีงานทำ รายได้ไม่มีนะฮะวันนี้เรื่องในวันคล้ายวันเกิดของผมพ่อครัวบ้านๆby joก็เลยอยากจะนี่ฮะ ท่าน เราจะทำ กับข้าวกล่องครับผมทำแจก ในวันนี้นะฮะ4 โมงเย็นนะฮะ แล้วก็ กับข้าวที่จะทำก็มีผัดกะเพรา ไก่กระเทียม แล้วก็มีไข่ดาวนะฮะน่าจะ หลักร้อยกล่องขึ้น แต่ว่าอาจจะดูไม่มากนะฮะแต่ก็พอช่วยบรรเทาให้คนแถบๆนี้ ได้รับประทานกันได้อิ่มกันสักมื้อหนึ่งนะครับผม ด้วยผมก็ได้คงจะช่วยได้ประมาณนี้นะครับ ถ้า ยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมากกว่านี้เดี๋ยววันหลังผมจะทำให้เยอะกว่านี้แล้วก็ไปแจกตาม ชายหาดนะตอนนี้ชายหาดคนนั่งรอกับข้าวเต็มทุกวันเลยครับผมเนี่ยเดี๋ยววันนี้น่าจะ เป็นเมนูที่ผมทำวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะทำอะไรฮันแนว ครับผมอันนี้เป็นผู้ช่วยครับผู้ช่วยพ่อครัวนี่มาวันนี้มาช่วยดาวไข่ครับแต่ไม่ผ่อนนะฮะเขาจะดาวอย่างเดียวครับวันนี้ ครับ เจอครับผมแนว นี่ได้แล้วไข่ดาวไข่ดาวนี่ทอดมายังเหลือหลายแผงครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพริกกระเทียมนะแล้วกระเทียมจะแบ่งครึ่งหนึ่งเอาไว้ไก่ผัดกระเทียมไก่ผัดกระเทียมยอด ครับนี่วันนี้นี่ครับที่จะทำกับข้าวนะครับผมเดี๋ยวใส่พริกลงไป แล้วตามด้วยกระเทียม ครับ แล้วก็ผัดเลยนะครับ เดี๋ยวรอนี่ฮะพริกให้ สุกหอมหน่อยแล้วเราจะใส่ไก่ลงไป
กลิ่นเป็นไงครับกลิ่น
สุดยอด อันนี้ มาใส่ไก่กันครับ ใส่ไก่ลงไป พอไหม นี่ ครับ น้ำมันหอยเพื่อไม่ให้เนื้อมันติดกันนะจะได้ผัดง่ายๆ ใส่ลงไปเลย กะเพราจงโรยลงมา โอ้โห ไปแล้วออกนอกกระทะกูหมดแล้ว กะเพรามากะเพรามา อันแนวผัดกันไป สุดยอด สุกแล้วไก่สุกแล้วสุกแล้ว นี่ เมนู ไก่กระเทียม เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมให้หอมเลย เจียวให้เหลืองหอม ต่อไปเป็นเมนูไก่กระเทียมไก่กระเทียมนี่มาดูเลย ไก่ผัดกระเทียมนี่ฮะกระเทียมเราเจียวไว้เหลืองๆนี่ เดี๋ยวเอากระเทียมโรยต่อ ครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้สำหรับวันนี้นะครับ ขอบุญอานิสงส์จงอยู่แก่ทุกคนครับผมที่มาช่วยงานในวันนี้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยตรงนี้นะฮะ
ก้นไหม้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ไก่กระเทียม
มีไก่กระเทียมกับไก่กะเพราค่ะ
เอาคือไรเนี่ย
เอายัง มา
น้ำด้วยนะ
น้ำด้วยค่ะ
สาธุสาธุเฮงเฮงเฮง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
มองครับมอง
น้ำมีนี่
แจกฟรีพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
อยู่นะครับมันจะมีไก่กระเทียมอันนี้กะเพรา
ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
อันนี้ไก่กระเทียมเหรอ
ไก่กระเทียมน่าจะอยู่
สุดท้ายนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับผู้ที่ได้มาช่วยงานกันในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับผม